สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีมีสาระ ที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ การต่อนกเขาใหญ่ มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่นะครับ ที่กำลังหัดเลี้ยง เพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับ วันนี้ก็มีสาระนะครับ ดีๆมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคย ซึ่งนะครับ เกี่ยวกับนกต่อนะครับ ซึ่งอาการเหล่านี้ นะครับเกิดขึ้นได้กับนกต่อทุกตัว นะครับ ถ้าเกิดแล้ว นะครับ จุดเน้นก็คือข้อเสียทั้งนั้น นะครับ ซึ่งหลายท่านนะครับก็ถามเข้ามานะครับว่านกต่อผมนั้น นะครับหยุดเล่นไป นะครับ เป็นเพราะอะไร นะครับ ซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะ ตอบได้ว่านกของท่านนั้น หยุดเล่นไปนั้นเพราะอะไรนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยนำ นะครับห้าข้อ นะครับที่ส่วนมาก นะครับ เน้นย้ำว่าที่ส่วนมาก นกต่อจะเป็น นะครับ เมื่อมีอาการเหล่านี้นะครับ คือจะทำให้ เรานั้นเกิดความรู้สึก ว่านกต่อเราไม่สู้นกนะครับ ไม่สามารถดึงนกนะเข้ามาเหยียบพะเนียดเราได้ นะครับ ฉะนั้นแล้วผมถึงได้คัด เอามาห้าข้อหลักๆ ซึ่งนกต่อนั้น จะมีอาการเหล่านี้ นะครับ เอาละครับพี่น้องครับ เราไปเข้าเรื่องกันเลยก็คือสาเหตุนะครับที่ นกต่อนี่ชอบเป็นเลย นะครับ ข้อหนึ่งก็คือนกเดาะ นะครับ นกเดาะนี่นะครับ ก็ส่วนมากจะเกิดจาก การฝึกนะครับ ฝึกนกนะครับ ก่อนอายุ นะครับ นกจะเดาะนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่านกอาจจะโดนนกป่าที่ ตัวเก่งๆนั้น อัดนะครับ พออัดแล้วก็เสียเหลี่ยมนกป่า นะครับ ทำให้นกฝึกนั้นนะครับ เข็ด นะครับ หรือกลัวนกป่าไปเลยก็ได้ นะครับ สำหรับนกดอกนี่นะครับผม ทีนี้นะครับ เมื่อโดนอัดแล้วนี่ครับ อาการ นะครับ อาการก็คือสังเกตง่ายๆเลยนะครับ เมื่อนกนะครับ เล่นอยู่ดีๆนี่นะครับผม อพอมีนกเข้ามาร่วมนะครับ นก ก็จะเงียบไปเลยพี่น้อง นะครับ เงียบไปเลย นะครับ ก็อาจจะ โดนอัดหรือไม่โดนอัดก็ได้นะครับพอนกป่าเข้ามาร่วมปุ๊บเนี่ยนะครับนกที่เคยเป็นนกเดาะมาเนี่ยนะครับก็จะเงียบไป นะครับไม่สู้เลย นะครับพอนกป่าออกก็จะขันใจนั่นเหมือนเดิมพอนกป่าเข้า นะครับก็จะเงียบไปเลย นะครับอันนี้ก็คืออาการที่ นกนะครับเดาะ นะครับเพราะว่าโดนนกป่าอัดคือเขาเข็ด นะครับเขาหลาบจำมานะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งก็คือนกเดาะ นะครับต่อไป นะครับข้อที่สองก็คือ นกต่อนะครับปีนกรงพะเนียด นะครับซึ่งอาการนี้นะครับนกส่วนมากจะเป็นเยอะที่สุด นะครับโดยเฉพาะนกที่ คึกจัดๆนะครับไม่ได้ออกเป็นเวลานานอย่างเงี้ยนะครับ อพอ นกป่าเข้าร่วม นะครับ ก็เล่นดีปกตินะครับพอนกป่าไม่กระโดดไปกระโดดมาอย่างเงี้ยนะครับทำให้นกต่อนั้นนะครับหยุดขันนะครับแล้วก็จะ ปีนพะเนียดหรือปีนกรงพะเนียด ออกไปตีเขา นะครับอันนี้คือนกต่อนะครับปีนกรงพะเนียดนะครับก็อาการนี้ก็ให้ท่านสังเกตดู นะครับว่านกท่านนั้น มีอาการแบบนี้หรือเปล่านะครับว่าปีนพะเนียดหรือเปล่า นะครับถ้านกปีนพะเนียดก็แสดงว่าอาการนี้เป็นนกปีนกรงพะเนียด นะครับนกต่อพวกนี้ไม่ได้กลัวนะครับ นะเพียงแต่ว่ามันจะ ดิ้นนะครับปีนกรงพะเนียดนะครับออกไปตีเขานั่นเองนะครับอันนี้ก็ให้ท่านลองสังเกตนกท่านดูนะครับถ้าใช่ก็แสดงว่าเป็นอย่างข้อสอง นะครับข้อที่สามครับผม นกต่อนะครับไม่ดึงนก นะครับอันนี้ สำคัญเหมือนกัน นะครับอาการก็คือพอนกป่านะครับ อยู่รอบนอกก็ขันอะไรปกตินะครับวงนอกปกตินะครับพอนกป่านะคะเข้าปุ๊บนี่นะครับผม นกต่อ เงียบเลยครับไม่สนใจ นะครับไม่สนใจ นะครับหรืออาจจะเล่นไปสักหน่อยนะครับ ก็หยุดเลย นะครับพอนกป่าบินออกอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ขันโยนเหมือนเดิม นะครับอันนี้จะคล้ายๆข้อที่หนึ่ง นะครับก็คืออาการพวกนี้ก็คือเป็นนกต่อที่นกเดาะมาแล้ว นะครับก็เลยเกิดอาการแบบนี้ตามมานะครับก็คือ นกนะครับไม่ดึงนกนั่นเอง นะครับแต่พวกนี้มันจะไม่ปีนกรงไม่อะไรก็คือจะอยู่เฉยๆ นะครับแค่เดินวนไปวนมาในพะเนียด นะครับอันนี้ สรุปก็คือนกต่ออาจจะ กลัวก็ได้นะครับหรือ ไม่สนใจนกป่าก็เป็นได้ นะครับแต่ไม่ปีนกรงแน่นอนนะครับนกพวกนี้ นะครับ ข้อที่สี่ นะครับนกไม่เอานก นะครับหรือพูดง่ายๆว่านกออกนกนั่นแหละพี่น้อง นะครับอาการก็คือ อ่าไม่ค่อยขันนะครับเอาไปใส่อย่างเงี้ย ขันแป๊บเดียวอย่างเงี้ยก็หยุด นะครับยิ่งพอนก บินเข้ามาร่วมนี่นะครับ ก็คือไม่เอานกเลย นะครับเงียบไปเลย นะครับอาการนี้ถือว่าหนักที่สุด นะครับนกอาจจะโดน คือเล่นมา จนพังหมดแล้วครับนก นะครับแต่อยู่บ้านมันก็ขันปกติ นะครับพอเอามาเล่นอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะ ไม่ขันไม่ดึงนกไม่อะไรเลยไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง นะครับอันนี้ก็คือนกที่ไม่เอานกนะครับหรือนกออกนกแล้ว นะครับสำหรับข้อที่สี่ ต่อไปนะครับข้อที่ห้า นะครับ นกต่อรู้นกป่า นะครับอันนี้ส่วนมากนะครับ อาการของเขานี่ก็คือจะเป็นนกที่เกาเกม นะครับซึ่งเป็นนกที่ต่อได้เฉลยเยอะๆมาแล้วนะครับหรืออายุนก นะครับเยอะแล้ว นะครับซึ่ง นกนั้นไม่ได้กลัวนะครับไม่ได้กลัวนกนกป่าเลยนะครับเพียงแต่ว่าเล่น นะครับเล่นจัดจัดจัดแล้วอย่างเงี้ยนะครับ เล่นจัดจัดแล้ว นกป่าไม่ยอมเหยียบ นะครับก็เลยทำให้ นกต่อนั้นที่เก๋าเกมที่เก๋าประสบการณ์เนี่ยนะครับรู้ว่า นกตัวนี้ยังไงก็ไม่เหยียบ นะครับก็เลยไม่ดึงต่อ นะครับก็เลยไม่สู้ต่อนะครับเงียบไปเลย นะครับแต่พอนกป่าเข้ามาใกล้อาจจะมี คูมีอะไรนะครับแต่ว่าข้อเสียมันคือมันจะไม่ต่อเนื่องนั่นเอง นะครับจะทำให้นกป่านั้นนะครับ บินออกไปได้ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียเหมือนกัน นะครับเอาละครับพี่น้องอันนี้คือห้าข้อนะครับที่ ผมกล่าวมานะครับก็ อาจจะมีข้ออื่นๆเพิ่มอีกนะครับแต่ที่หลักๆเลยก็จะมีอยู่ห้าข้อนี้แหละนะครับที่เป็นกันบ่อยมาก นะครับอันดับแรกก็คือนกดอก นะครับเกิดจากการฝึก นะครับสองก็คือนกต่อที่ปีนกรงพะเนียด นะครับอันนี้บ่อยที่สุดมากเลยนะครับอ่าก็คือนกที่มัน อ่า จัดจ้านนั่นเองนะครับจะเอาไปตีเขาอย่างเดียว นะครับสามก็คือนกต่อนะครับไม่ดึงนก นะครับอันนี้ขันขันเล่นๆหยุดๆครับพวกนี้ นะครับไม่ค่อยสนใจ นะครับ สี่ก็คือนกออกนกนะครับหรือนกไม่เอานกแล้วนะครับอันนี้ก็จะไม่ขันเลยขึ้นต้นก็เงียบ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียเหมือนกัน นะครับและข้อที่ห้าสุดท้ายก็คือนก ต่อรู้นกป่านะครับอันนี้จะเป็นความเก๋าซะมากกว่านะครับสำหรับ นกต่อเอาละครับพี่น้องครับ ก็คิดว่านะครับ พอจะสรุปได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับพี่น้องต้องไปสังเกตนกของท่านเองนะครับ ถ้าเป็นอย่างห้าข้อที่กล่าวมาข้างต้นนี้ก็แสดงว่าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ก็ให้ ลองทดลองไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนนกตัวใหม่เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่สูตรของแต่ละท่านนะครับ หรือท่านใดมีวิธีแก้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ ให้ความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ก็ให้ท่านคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านที่ได้นกมาแล้วนะครับ เกิดอาการเหล่านี้นะครับ ทั้ง ห้า ข้อนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ